ยืนยันไป
Easy go.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่อง ATOS TT นะครับ วันนี้สอนวิธีการใส่โค้ดนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดแจกนะครับ ใครที่ยังไม่สามารถใส่ได้เลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปใส่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนที่เข้าไปดูหรือรับชมนะครับ โอเคนะครับ วิธีการใส่โค้ดนะครับ ก็จะเข้ามาตรงฟันเฟืองหรือการตั้งค่าระบบนะครับ ทุกคน แล้วก็จะมีเลื่อนลงมาเรื่อยมันจะมีคำว่าอื่นๆนะครับ เมื่ออื่นแล้วจะมีการแลกเปลี่ยนรางวัลนะครับ เราก็สามารถเอาโค้ดมากรอกนะครับ โอเค โค้ดแรกนะครับ ใครใครที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ สามารถใส่ได้นะครับ ใส่ตามผมเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ โค้ดที่เรามาได้แล้วก็ เมื่อเราได้โค้ดมาแล้วนะครับ แล้วก็นำโค้ดมาลงไว้ที่การแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดส่วนที่สองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็สามารถไปแลกได้เลยนะครับ กดยืนยันไป นี่นะครับ ก็จะได้ โกมานะครับ ห้าหมื่น แล้วก็จะมีส่วนกล่องสุ่มต่างๆนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ก็เป็นโค้ดที่สามนะครับ ใครที่ไม่ได้ลงก็สามารถกรอกตามนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะได้โกเซมกาชาปอง แล้วก็ของของขวัญแล้วก็ส่วนโกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโค้ดสุดท้ายนะครับ วันนี้ผมเอามาแจกแค่สี่โค้ดเท่านั้นนะครับ สามารถกรอกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้หีบสมบัติระดับ เอส อาร์ แล้วก็กล่องของขวัญห้าอัน แล้วก็กาชาโกปองนะครับ ทุกคน โอเค ก็พี่ว่าให้แค่สี่โค้ดนะครับ ใครที่อยากได้โค้ดมากกว่านี้ก็ติดตามพี่ไว้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเอามาแจกเรื่อยๆนะครับ ทุกคน โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ